สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณบุญมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่เลขที่ยี่สิบแปด จะมานำเสนอข้อสอบ O-NET ปี หกสาม ข้อ ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบเก้า ปี หกสี่ ข้อ สิบเก้า ค่ะ ข้อสอบ O-NET ปี หกสาม ข้อ สามสิบเก้า นะคะ ตารางแสดงจำนวนปีที่ทำงานของพนักงานจำนวน สี่สิบห้า คนของบริษัทแห่งหนึ่ง จำนวนปีที่ทำงาน สอง ปี มีจำนวนพนักงาน แปด คน จำนวนปีที่ทำงาน สาม ปี มีจำนวนพนักงาน A คน จำนวนปีที่ทำงาน สี่ ปี มีจำนวนพนักงาน B คน และจำนวนปีที่ทำงาน ห้า ปี มีจำนวนพนักงาน สิบสอง คน โจทย์ถามว่า A ถ้า A มากกว่า B และมัธยฐานและฐานนิยมของจำนวนปีที่ทำงานมีค่าเท่ากัน แล้ว B ที่มากที่สุดเป็นไปได้เท่ากับเท่าใดนะคะ อันดับแรกเราต้องหา เอ บี ก่อนนะคะ แล้วเรามาดูเลขนะคะ เราจะเห็นเลข แปด กับ สิบสอง แล้วนำสองตัวนี้มาบวกกันนะคะ แปด บวก สิบสอง เท่ากับ ยี่สิบ แล้วนำ ยี่สิบ ที่ได้มาบวกกับ เอ บี ค่ะ จะได้ สี่สิบห้า นะคะ ทีนี้นำ A บวก B เท่ากับ ยี่สิบห้า เขาให้หาค่ามัธยฐาน ค่ามัธยฐาน ค่ามัธยฐานก็คือ n บวก หนึ่ง หาร สอง จะเป็น สี่สิบห้า บวก หนึ่ง หาร สอง ค่าตรงกลางมัธยฐาน ได้ตัวนี้มาแล้วแทนเลขนะคะ ในตาราง A จะเป็น สิบ B จะเป็น สิบห้า ตัวนี้นะคะ เป็น สิบ ยี่สิบสาม เขาบอกว่า B ที่มีค่ามากที่สุดเป็นไปได้เท่ากับเท่าใด ตรงช่องนี้มันเป็นค่ามัธยฐานแล้วนะคะ เป็นค่ามัธยฐานแล้ว มันก็ต้องเป็นค่าฐานนิยมด้วย เพราะว่าโจทย์บอกว่ามัธยฐานและฐานนิยมมีค่าเท่ากัน แล้ว B แล้ว B มีค่ามากที่สุดเป็นไปได้เท่าใด ข้อนี้จึงตอบว่า B มีค่า มากที่สุด เท่ากับ สิบ ค่ะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตารางแสดงความยาวรอบอกของเสื้อ และสีเสื้อของนักแสดงจำนวน ห้า คนนะคะ ความยาวรอบอกนะคะ คนที่หนึ่ง สามสี่ คนที่สอง สี่สอง คนที่สาม สี่สิบ คนที่สี่ สามหก คนที่ห้า สามแปด นะคะ สีเสื้อนะคะ คนที่หนึ่ง สีแดง คนที่สอง ชมพู คนที่สาม แดง คนที่สี่ ม่วง คนที่ห้า แดง พิจารณาข้อความต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งนะคะ กอไก่ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของความยาวรอบอกคือ สามสิบแปด นะคะ เราจะหาค่าเฉลี่ยก่อนนะคะว่า สามสิบแปด เป็นจริงหรือเปล่า จะเป็น x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n ซิกมา x จะเป็น สามสิบสี่ บวก สี่สิบสอง บวก สี่สิบ บวก สามสิบหก บวก สามสิบแปด หาร ห้า นะคะ ห้า จะเป็นจำนวนทั้งหมด ก็จะได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ส่วน ห้า เท่ากับ สามสิบแปด กอไก่ ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูสีเสื้อนะคะ ขอไข่มัธยฐานเป็นค่ากลางที่เหมาะสมเพื่อใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลเสื้อที่ได้ มัธยฐานมันจะเป็นตัวเลข สีเสื้อมันจะเป็นตัวหนังสือนะคะ มันจะเป็นข้อมูล สีสีสีเสื้อ มันจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ คุณภาพ ซึ่งจะไม่สามารถหาค่ามัธยฐานหรือค่าเฉลี่ยได้นะคะ คอไข่ผิดค่ะ คอควายเราจะมาดูความยาวรอบอกนะคะ จะเห็นว่าแต่ละตัวได้ไม่ซ้ำกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีฐานนิยมนะคะ แต่ละตัวมันไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ผิดนะคะ มาดูช้อยกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อความกอไก่ถูกต้องเพียงข้อเดียวเท่านั้น ขอไข่ถูกต้องค่ะ ขอไข่ของเราผิดนะคะ คอควายก็ผิด ตัวนี้ผิดค่ะ ข้อที่ถูกนะคะจะเป็นข้อหนึ่งค่ะ กอไก่ค่ะ ข้อสอบปี หกสี่ ข้อ สิบเก้า การสอบครั้งหนึ่งมีข้อสอบแปดข้อ ข้อละห้าคะแนน คะแนนของนักเรียนสิบเอ็ดคนแสดงด้วยแผนภาพต้นใบดังนี้ การเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานและฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ตรงกับข้อใด หาค่าเฉลี่ยก่อนนะคะ เท่ากับ สี่สิบ บวก สี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยเก้าสิบ หาร สิบเอ็ด สิบเอ็ด คือจำนวนนักเรียน เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน สิบเอ็ด เท่ากับ ยี่สิบห้า มัธยฐานคือ สามสิบ เอา สิบเอ็ด บวก หนึ่ง หาร สอง จะได้ หก เพราะว่ามีเลขศูนย์อยู่ หก ตัว และฐานนิยมก็คือ สามสิบ เหมือนกันค่ะ ข้อนี้ตอบ สาม นะคะ